LG เครื่องนี้นะครับ เปิดเป็นภาพได้อะไรได้นะครับ แต่ว่าภาพมันออกมาไม่ค่อยดีเลย ก็เนื่องจากว่าเป็นอาการของจอเสื่อมนะครับทีนี้ ภาพ ไม่ดีเลยนะครับเดี๋ยวนี้ แล้วก็จอค่อนข้างที่จะ สีก็ไม่ดีเลย ลักษณะนี้ก็คือจอมันเสื่อมแล้วล่ะนะครับ นานแล้วล่ะ29 นิ้วตัวนี้นะครับ นานจนจอเสื่อมนั่นแหละครับ แล้วเราจะทำยังไงมันจะขึ้นไหมจะลองไปบูตไส้หลอดดูหน่อยนึง มันจะได้เปล่านะเนี่ยสีมันก็เป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้มันก็ออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ไม่สดใสเลย 29 FD 1 RG นะครับ 29 FD 1 RG นี่นะครับ จากการดูนะครับ ก็ยังไม่มีร่องรอยการบูตไส้หลอดนะครับ ยังไม่ได้มีการบูตไส้หลอดนะครับ ยังไม่มีการบูตไส้หลอดนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะ แล้วก็จะกระตุ้นจอด้วย มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองมาวัดดู ว่าหลอดภาพเขา ค่าความต้านทานเท่าไหร่ยังไง ใช้ไฟมาจุดไส้หลอดนะครับเดี๋ยวนี้ผมใช้ที่6 โวลต์นะครับ จุดไส้หลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูความต้านทาน ระหว่างขา G1 นะครับ กับแคโทดทั้ง3นะครับ ตั้งมิเตอร์ที่ คูณ 10 โอห์มเพื่อที่จะวัดค่า ดูกันหน่อยนะครับ G1 กับสีเขียว GK ตัวนี้โอ้เข็มมิเตอร์กระดิกน้อยมากเลยวัดยากเลยเนี่ยอ่านค่าไม่ได้เดี๋ยวนะครับ ก็คงจะต้องคูณ 1K เนาะ ลองดู มิเตอร์มันขึ้นน้อยอะนะ โอ้นั่นไงเท่าไหร่ 5K นะ 5K นะครับ 5-6K นี่แหละ เนี่ยมิเตอร์แตกกัน สีเขียวประมาณ 5K 6K นะ แล้วทีนี้สีแดงบ้างนะ สีแดงนี่ 2K ครับ ตัวนี้แคโทดสีน้ำเงิน ก็อยู่ประมาณ 1K กว่าๆก็แสดงว่าในส่วนนี้สีเขียวค่อนข้างที่จะออกมาน้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องใช้วิธีการกระตุ้นจอก่อนนะครับ แล้วทีนี้ค่อยมาดูว่า หลังจากกระตุ้นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ การกระตุ้นอาจจะต้องใช้โฟกัส สายโฟกัสกระตุ้น หรือว่าใช้ในส่วนของ แรงดันไฟ สูงสักประมาณ 280 โวลต์ ค่ามิลลิแอมป์ต่ำๆหน่อย สัก 2 3 4 5 มิลลิแอมป์อะไรพวกนี้นะครับกระตุ้น ค่อยมาดูกันนะ เพราะว่าอาการแบบนี้เป็นอาการจอเสื่อมนะครับ ในส่วนของการกระตุ้นจอเดี๋ยวผมจะเอาวิธีที่ง่ายที่สุดนะ ไม่ต้องใช้พลังงานจากภายนอก ก็ใช้พลังงานจากภายในเครื่องนี่แหละนะครับ ก็คือจะต้องต่อสายฮีเตอร์ นี่ครับคือฮีเตอร์นะครับนะ แล้วก็ สาย G1 นะครับ แล้วก็ G1 ลงกาวไว้ก่อนนะครับ G1 ลงกาวไว้ก่อน รู้ได้ไงก็ดูตามนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนหาขาไม่เจอ นะครับ แต่ผมมองดูแล้วผมก็เห็นเลย ผมก็ใช้วิธีการนี้นะครับ G1 ฮีเตอร์นะครับ ต่อถึงกันแล้วลงกาว กาวก็อยู่ที่ ขอบจอนี่แหละนะครับ มันจะมีสปริง นี่ครับ นี่นะ เส้นกาวของ จอหลอดภาพนี่แหละนะครับ มาต่อลงไป นะครับ ทีนี้ เราจะใช้ไฟจากโฟกัสเนี่ยครับ ใช้ไฟจากโฟกัส โฟกัสตัวนี้ก็เป็นการบีบเข้าแล้วดึงออกมานะ เราก็จะได้สายเส้นนี้ นะครับ สายเส้นนี้ และทีนี้เราก็เปิดให้เครื่องทำงานพอเครื่องทำงานแล้ว เราก็เอาสาย โฟกัสนี่แหละครับมา ล่อๆตรงแคโทดสีเขียวแคโทดสีแดงและแคโทดสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับนะ และทีนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนต้องระวังด้วยนะ เวลาเพื่อนเปิดเครื่องนะครับ อย่าทำให้สายตัวนี้หลุดมือนะ <laughs> แล้วมันตกใส่อันอื่นแล้วมัน เสียหายนะครับ จับให้มันมั่นแน่นๆนะครับ โอเคนะเครื่องทำงานนะครับนะ นี่ครับมันจะกระโดดแป๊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 ดแบบนี้นะเพื่อนนะ เห็นไหมครับ พูดแตกปุ๊บปุ๊บเลย นะครับประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้แหละนะครับ มันจะจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ นี่มั่วเลยทีนี้อู้สนุก อ้าวพอแล้วลองแค่นี้ก่อนก็พอนะฮะอย่างนี้นะเพื่อนนะ จับแน่นๆด้วย พอแล้วล่ะ ก็เพื่อให้รู้ว่า ทำอย่างนี้แหละแต่มันไม่ค่อยได้ผลเหมือนเอาไฟจากข้างนอกมากระตุ้นนะพูดถึงนะครับ แล้วนี่ก็คือวิธีการใช้ไฟจากโฟกัสนะครับ โอเคเนาะ แล้วทีนี้ก็วัดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้การวัดก็เหมือนเดิมนะ ใช้ไฟมาจุดไส้หลอดด้วยครับณ ปัจจุบันนี้จุดไส้หลอดที่6โวลต์นะครับ เป็นไฟ DC จากอะแดปเตอร์ power supply นะ แล้วก็มาวัดดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไง มันดีขึ้นไหมนะครับมันพอที่จะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะ ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ ต้องใช้ไฟจากข้างนอกมากระตุ้นมา แต่ถ้ามันได้แล้วก็เอาเลยก็ได้นะครับ หรืออยากจะให้มันดีๆหน่อยก็ใช้ไฟจากภายนอกมานั่นแหละมันถึงจะสามารถที่จะ ชัวร์นะครับ สีเขียวที่แรกเท่าไหร่นะ 5K นะครับที่แรกๆนะ เดี๋ยวนี้ได้เท่าไหร่ โอ้เห็นไหมครับดีขึ้นเยอะเลย โอ้ เห็นไหมอ่านไม่ได้เลยต้องกลับมาที่ คูณ10โอห์มนะทีนี้ เพราะว่า ต่ำกว่า K ละ นะครับ มันวัดไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าต่ำกว่า K วัดไม่รู้เรื่องเลย มิเตอร์ผมว่าอาจจะไม่ดีก็ได้นะเพื่อน โอ้ต่ำกว่า 5K อยู่นะ ก็ไม่ดีมากนะเพื่อนนะไม่ดีมากเลยนะครับ ความต้านทานภายในก็เท่าๆเก่ามันอยู่ ไม่ดีมากเลย เดี๋ยวก็คงจะต้องใช้ไฟจากข้างนอกนะครับมากระตุ้น โฟกัสไม่ออกนะครับ เพราะความต้านทานยังเหลือใกล้เคียงตัวเดิมมากเลยนะครับ ไม่ได้ผลเดี๋ยวนี้นะครับดีขึ้นมานะครับ white balance ก็ขาวขึ้นมาได้นะครับ ใช้วิธีการใช้แหล่งพลังงานจากภายนอกมากระตุ้นนะครับตัวนี้ แหล่งพลังงานจากภายในไฟโฟกัส ขึ้นน้อยๆนะครับไม่ค่อยได้ผลนะครับ นะครับ เป็นแบบนั้นนะ มันมีอยู่2วิธี3วิธีนะครับในการกระตุ้นจอ 4-5 วิธีอะไรก็ว่าไปนะครับนะ เดี๋ยวนี้เพิ่งใช้2วิธีนะก็ ถือว่าโอเคแล้วก็น่าจะ ใช้งานได้แล้วล่ะครับ นะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับตัวนี้ผมใช้ไฟโฟกัสไม่สำเร็จนะครับนะ โอเคครับเพื่อนๆก็คงจะเห็นวิธีการต่อสายแล้วก็การใช้โฟกัส ในการกระตุ้นนะครับ ซึ่งก็ใช้ได้กับ ได้หลายเครื่องนะฮะแต่ในกรณีเครื่องนี้รู้สึกว่า มันจะเสื่อมมากนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้ผล ก็เลยใช้พลังงานจากภายนอกเอานะครับก็ได้ผลแล้ว ขาหุ่นก็ดีขึ้นนะ นี่หน้าตาของดาราพรีเซนเตอร์ก็ชัดเจนขึ้นแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับตัวนี้ นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะหุ่นขาขาวขึ้นแล้ว โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาจากไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ